นโย นุ เมืองใหญ่ สดใส ตลอดสด เพราะเป็น เมืองเก่า ก็ รวมผสม นิกร มเหสี นาตยา เป็นฝ่ายขวา สวยสุด ฝ่ายน้อยชื่อ มณีนุช นี้แม่สุด จะอ่อน
คนนี้สวยมาก
ที่อยู่กับสอง เมียสาว ได้ เป็นเจ้า คร
เนี่ยครับเมียน้อยรูปร่างยังทะแล่มเลยครับเนี่ยน่าจะรุ่นแหลมหน่อยครับ
เป็นคนรักษา ความดี คอยปฏิบัติหน้าที่ สามี ร่วมมน แม่เมียน้อย มันมีนก นิสัย ไม่หยุดตาแย ไม่อยากกอดผัว ใกล้แก่ ต้องหา กาแฟไว้ก่อน มันนีนุช สุดจะหวัง พ่อคุณวังเพชรนิน หลบผัวเรา มาเข้า เวรเที่ยวหากินหลบซ่อน เชิญหญิง เนื้อตยา เขามองตา ก็รู้ ค ไม่ช้า เรื่องมีชู้ ใครคงรู้ กระชอน สงสารผัว ยิ่งนัก ปลูกทั้งต้นรักต้นบน
ดูขุนศึกมเหสวน มองแล้วมันยวนยาเล วันหนึ่งต้องใช้ เหลี่ยมเล่ เข้าทายเท หรือทอน เพราะเรา นี่ลงรักคุด มณีนุช ฝ่ายน้อยมเหสวน มันคอยจะสอย หาว่า เราคอยหลบซ่อน ข้าพเจ้า มเหสวนเคยเป็นขุนทวนประจำถิ่น มองอนุชา เพชรนิน
มองใหม่วะ
เหมือนคนขาดสินซับซ้อน
ผมมีศักดิ์ศรี เป็นที่ปรึกษา ทหารชั้นอาวุโส ไม่เคยถลำ ไม่เพิ่มพะโล ไม่เพิดพะโลเดือดร้อน
ขอเป็นเกือกทองรอง
รางวัลซ้ายมือครับหน้าเวที
เสียน้อยไม่อาจเบี่ยงเบย
ซ้ายมือของลิเก
ตำแหน่งไม่ อยู่ ก็ใหญ่ จะไม่ยอมให้ใคร หยอกย้อน หากใครคิดตรงตั้งเต้าเราต้องกำจัด เรารีบฆ่าตัด แบ่งปัน
พร้อมด้วยดาวตลกน้องเต๋าครับไม่มีที่นั่งมานั่งอยู่นี่ แล้วไม่ได้ร้องเลยหยิบให้ก็ไม่รับไม่ร้องไม่ร้องเลยนะ
ขอความสุขความเจริญ
รางวัลก็หน้าเวทีครับของใครครับอ๋อ
จงเป็นของพวกทั้งหมด
วันเกิดน้องโอปอเพิ่งผ่านมาเมื่อวันที่9ครับ
โดยเฉพาะเจ้า นาตยา ตอนนี้เจ้ากำลังท้องกำลังไส้ จะเดินจะเหินไปไหนก็ต้องระมัดระวังจำไว้ให้ดีนะจ๊ะ
เชื่อฟังคำเจ้าฟังนะเพคะ จริงด้วยเพคะพระพี่นาง พระพี่นางนะตอนนี้ท้องและอีกอย่างหนึ่งท้องแก่ใกล้คลอดแล้วจะเดินเหินไปไหนก็ระวังสักนิดนะเพคะถ้าหากว่าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าพลาดตกกระไดลงไปเนี่ยแท้งขึ้นมาไม่รู้นะเพคะ
โอ้โหก็นั่นน่ะสิพระเจ้าค่ะตอนนี้กำลังตั้งท้องแก่ใกล้คลอดมากแล้วด้วย
จริงด้วย
ถ้าเกิดว่า เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายต่อเด็กในท้องได้นะพระเจ้าค่ะ
นั่นน่ะสิเพคะบอกฉันไม่ต้องห่วง
ขอเดชะพระองค์ อย่าทรงเป็นห่วงไปเลยพระเจ้าค่ะเพราะว่าองค์หญิงนาตยานั้นเป็นคนที่มีกิริยามารยาทงดงามไอ้ขั้นจะเดินสะดุดอะไร ทำให้เกิดการแท้งขึ้นมาได้นั้นกระหม่อมฉันคิดว่าคงเป็นไปได้ยากเป็นห่วงก็แต่บางคนเท่านั้นแหละพระเจ้าค่ะพระองค์ดูท่าทางแล้วมีพิรุธมีรับลมคมในกระหม่อมฉันนะบอกไม่ถูกพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
พิรุธอะไร รับลมคมในอะไร
ไม่มี
ท่านพูดอย่างนี้พูดออกมาได้ยังไง
ขอเดชะองค์ราช กระหม่อมฉันไม่ได้กล่าวหาว่าใครเพราะฉะนั้นอย่าร้อนตัวสิพระเจ้าค่ะ
ร้อนเลยอะไรกันวะ
เจ้าพี่หม่อมฉันไม่มีพิรุธอะไรนะเพคะหม่อมฉันไม่เคยทำผิดอะไรเลย
เอาละพี่เชื่อ
มาแล้วครับ
ว่าเจ้าทั้งสองคนไม่มีพิรุธอะไร
เป็นอะไรไม่เขา
ลงได้นี่ออกมาต้องหาเรื่องเอามาให้เลยครับ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะมาเดี๋ยวนี้ศรีโกศลแห่งเมืองโยธกาได้ยกกองทัพมาแล้วพระเจ้าค่ะ
นั่นไงกูว่าแล้ว
เฮ้ย ทัพเก้าว่ะ
เจ้าพี่
เช่นนั้นแล้วก็
มากันเยอะเยอะ
เราท่านเพชรนิน ศึกครั้งนี้จะเป็นแม่ทัพหน้าปราบกบฏโยธกาซะ เดี๋ยวนี้
หม่อมฉันเลยพระเจ้าค่ะ
ใช่
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะเสด็จพี่ โอ้ โอ้โอ้โอ้โห โอ้ย
เป็นอะไรฮะ
จะเป็นอะไรพระน้องท่าน
ขอเดชะพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
เพชรนิน
กล่าวหม่อมฉันเพชรนินเนี่ยอยากจะกำดาบ นำทหารออกไปสู้รบในครั้งนี้เหลือเกิน
ทำไม
แต่เสียดายเหลือเกินพระเจ้าค่ะก็หม่อมฉันไม่รู้เป็นอะไรตั้งแต่เช้าแล้วปวดท้องเนี่ยพระเจ้าค่ะ ไม่มีเรี่ยวมีแรงกำดาบเลย
เป็นอะไรขอเดชะพระเจ้าค่ะ
โอ้โห
ท้องอยู่นี่พระเจ้าค่ะท้องอยู่นี่
แล้วไปจับที่หัวทำไมปวดท้อง
ก็มันปวดท้องจัดไงมันเลยจี๊ดขึ้นสมองนี่
อ๋อ พระเจ้าค่ะ
คงจะไปไม่ได้แล้วล่ะแม่คะ
มีอย่างนี้ด้วย นี่
เอาละ
เจ้าพี่ให้ทหารคนอื่นไปเถอะ
แค่นั่ง ก็มึนหัวแล้วเนี่ย
เพชรดิน
พระเจ้าค่ะ
จะไปไม่ได้ไม่เป็นไร ศึกครั้งนี้ ขุนศึกมเหสวน ท่านเป็นแม่ทัพหน้าส่วนเรา จะเป็นจอมตรงนำทัพ ยาตาแสงยาทัพปราบกบฏโยธกา
โชคดีนะพระเจ้าค่ะเสด็จพี่ อยากไปเหลือเกิน
ครับผม
ปวดหัว
เสด็จเชิญพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
อันตหารยกทัพ เงยด้วยฉับไว พระทรงชัยไม่ยกทัพ ปราบศัตรู พระทรงชัยมายกทัพ เงย ปราบศัตรู
ขอเดชะ เชิญเสด็จเถิดพระเจ้าค่ะ
รอเสด็จพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้หน้าด่านใกล้จะแตกแล้วพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
รางวัลด้วยครับ
ไปเว้ย
ด้านข้างเวทีรางวัลไทยครับ
ว่าไอ้สีโกศลเอยคงจะรู้ทมินเกียรติเชิงกู ต้องรู้กันเอ่ยแม่มินเกียรติเชิงกู ต้องรู้กันเอ่ยยกทัพ
การแสดงกันต่อครับพี่น้อง